ฮะ ดีแต่ปากงั้นแหละ ขอบคุณครับ ให้แม่เต้นแทนเขาแม่ยกขาได้เหมือนเขาแม่เมื่อกี้หนูกลัวรองเท้าส้นสูงปลิวมากเลย วันนี้ตีหัวอ๋อไปตีหัวนักเลงมาที่ในละคร ฮะ ดุสิ ไม่กล้าไปต่อยคนอื่นเขากลัวแว่นแตก ฮะใครได้น้องแดงก่อนต้องดู อะไรนะ ต่อเลยค่ะอย่าดูแดนเซอร์เต้นนะครับอ๋อ หน้าตาก็น่ารักนะเราอะ ไม่น่ามา บ้าผู้ชายไม่รู้นะ ป้าเราเนี่ย ดีนะคนนามสกุล ขอบคุณครับจ๋าคุณแม่ ดูทุกวันเลยนะโอ้ เห็นตัวจริงแล้วโอ้โห คุณแม่ ใช่ไหม มาจากกรุงเทพเลยใช่ไหม ดูทุกวันเลย ถึงพฤหัสเลยใช่ไหมแปลว่าดูจริง เหมือนกับน้องชายคุณย่า เป็นลูกฝรั่ง แต่เขาเหมือนหนูเลยแปลว่าหนูหล่อใช่ไหม ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ครับ ยาวแล้วแต่ละเรื่องแต่ละราววันนี้ เอาละเดี๋ยวปลาทูเดี๋ยวมาลูกครึ่งแล้วอ่ะมาต่อเลยฮะ เป็นลูกครึ่งลูกใครก็ไม่รู้ ขอบคุณครับ อะไรนะคิมเบอร์เลอร์จะคุยด้วย ว่าไงจ๊ะ โอเค กระแซะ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 เข้ามาสิ ไม่ใช่เข้ามาสิ เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิแม่ตามสับสนเลยสลับกันเนี่ย หากว่าคุณรักปากดวงใจบอกแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะรีรักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระทอนนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุกรักทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ มาดก็น่าลุ้นหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแบนขูดมะพร้าวนิดบีบกะทิเมื่อไรจะได้มันโตโตรักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้าบ่อายกันอีกกี่วันจะได้ ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ ขอบคุณครับ